การเดินทางข้ามกาลเวลานั้นเป็นเรื่องที่น่าสับสนและอาจมีผลร้ายแรงแก่เส้นเวลาได้ ลองนึกภาพโลกที่คุณเป็นหลานชายคนสุดท้ายของฮิตเลอร์สิ คุณเติบโตขึ้นมาโดยอ่านและเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เลวร้ายที่ปู่คุณเคยทำไว้ แล้วคุณก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ ดังนั้นคุณจึงใช้เวลาทั้งหมดไปกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของเวลา เวลานั้นจะเดินไปข้างหน้าเท่านั้น นั่นคือจนกระทั่งตอนนี้ หลังจากผ่านไปหลายปีแห่งการพยายามในที่สุดคุณก็บรรลุเป้าหมายในชีวิตของคุณ คุณสามารถสร้าง time machine ที่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณย้อนเวลากลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วคุณก็หาเขาจนเจอ และคุณก็ปลิดชีพเขาทิ้งไส้อย่างแนบเนียน ยินดีด้วย ตอนนี้คุณคือฆาตกรที่ปกป้องชีวิตคนนับล้านคน แต่เนื่องจากปู่ของคุณไม่อยู่แล้ว พ่อของคุณก็ไม่อยู่ และตัวคุณเองก็ไม่อยู่เช่นกัน ดังนั้นถ้าหากคุณไม่อยู่แล้ว ใครล่ะ คือคนที่ฆ่าปู่ของคุณ นี่คือปริศนาคุณปู่ หรือ Grandfather Paradox ฟังดูมันเหมือนอาจไร้สาระในตอนแรก แต่เมื่อเราพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เราก็จะพบว่ามันเป็นเรื่องจริง เส้นเวลาของเราที่อาศัยอยู่จะถูกแยกออก หรือแตกออกเป็นเส้นเวลาใหม่หรือไม่ หรือว่าเรานั้นได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลแล้วงั้นตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์อีกต่อไปแล้วใช่หรือไม่ คุณแค่ส่งผลกระทบต่อปัจจุบันใหม่ของคุณเท่านั้นเอง ถ้าหากคุณเดินทางกลับมาในยุคปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ โลกใบใหม่จะเป็นอย่างไร มันจะมีอยู่จริงหรือไม่ ปริศนาอยู่รอบตัวเรา และคุณก็คงประหลาดใจว่ามันพบได้บ่อยแค่ไหนในชีวิตประจำวันของเรา ทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คงเคยไปทะเลกันมาแล้วอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้ายังไม่เคยไปก็ลองไปดูสักที น้ำมันสวยและก็ใสมาก แถมกองทรายที่นั่นยังสามารถทำปราสาททรายได้ดีด้วยเช่นกัน จนกระทั่งคลื่นซัดแล้วปราสาททรายก็ล้มลงพังไปหมด จากปราสาททรายกลายเป็นกองทราย แต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรล่ะทำให้กองทรายเป็นกองทราย สมมุติว่ากองทรายนี้มีเมล็ดทรายหนึ่งล้านเมล็ด เราลองเอาเมล็ดทรายออกไปแค่เม็ดเดียว มันจะเป็นยังไง มันยังเป็นกองทรายอยู่หรือเปล่า มันก็ใช่ งั้นเอาอย่างนี้นะ ผมจะเอามันออกอีกเม็ดแล้วกัน และอีกเม็ด ถ้าคำตอบของคุณยังคงใช่ นั่นหมายความว่า แม้หลังจากที่ผมเอาเม็ดทรายออกไปแล้ว เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เม็ด มันก็ยังคงเป็นกองทรายอยู่ดี งั้นเรามาลองแบบนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มจากเมล็ดทรายเพียงหนึ่งเม็ด แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น เม็ดทรายหนึ่งเม็ดนั้นเป็นกองทรายหรือเปล่า มันก็จะบอกว่าใช่ ก็จะไม่ได้ สองเม็ดล่ะ สามเม็ด สี่เม็ด ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ด มันเป็นกองทรายหรือไม่ ทำไมทราย เก้าหมื่นเก้าพั เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เม็ดถึงไม่ใช่กองทราย ในขณะที่ทราย เก้าหมื่นเก้าแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดเป็นกองทรายล่ะ นี่คือปริศนาคลาสสิกที่เรียกว่าปริศนาเม็ดทราย ปริศนาเม็ดทรายนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีของปริศนาที่เกิดขึ้นจากการใช้ภาษาที่คลุมเครือ ภาษาของเราเต็มไปด้วยแนวคิดที่คลุมเครือเช่น มาก น้อย ร้อน เย็น ดี เลว เป็นต้น การใช้แนวคิดที่คลุมเครือนี้สามารถนำไปสู่ปริศนาได้ เช่น ปริศนาเม็ดทราย ปริศนาของเรือทีซิอุส ปริศนากองฟาง เป็นต้น แม้ว่าปริศนาเหล่านี้จะไม่มีคำตอบที่แน่นอน แต่ก็สามารถช่วยให้เราเข้าใจแนวคิดที่คลุมเครือเหล่านี้ได้ดีขึ้น และช่วยให้เราใช้ภาษาอย่างระมัดระวังด้วย แนวคิดนี้คล้ายกับปริศนาของคุณปู่ ซึ่งเป็นปริศนาเชิงตรรกะที่ถามว่าหากคุณย้อนเวลากลับไปฆ่าคุณปู่คุณ คุณจะยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ คำตอบขึ้นอยู่กับว่าคุณเชื่อในเส้นเวลาแบบไหนมากกว่า หากคุณเชื่อในเส้นเวลาแบบเดียว เส้นเวลาแบบที่คุณอาศัยอยู่ก็จะพังทลายลงมา และคุณจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปฆ่าคุณปู่ของคุณได้ แต่ยังไงก็เถอะ ถ้าหากคุณเชื่อในเส้นเวลาแบบหลายเส้นทาง คุณก็อาจจะสามารถสร้างเส้นเวลาใหม่ขึ้นมาได้ ที่ที่ซึ่งคุณไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเส้นเวลาแบบใด ปริศนาเหล่านี้ก็ยังคงเป็นที่ย้ำเตือนที่ดี ว่าเวลาเป็นสิ่งที่ซับซ้อน และเราไม่อาจที่จะเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับมันได้ เรือสำราญที่แพงที่สุดในโลกมีชื่อว่า Symphony of Sails และมีค่าใช้จ่ายเกือบ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในการสร้าง คุณสมบัติบนเรือรวมถึงร้านอาหาร ยี่สิบสอง ร้าน สระว่ายน้ำ ยี่สิบสี่ สระ ลานสเก็ตน้ำแข็ง และแม้กระทั่งสนามบาสเกตบอลขนาดเต็ม ด้วยราคาของเรือขนาดเท่านี้ มันควรจะเป็นเรือที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลก หลังจากผ่านไป สาม ปีในทะเล เราก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าเรือลำนี้ยังคงเป็นเรือลำเดียวในโลก แต่เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าสิ่งต่างๆนั้นจะต้องชำรุดเสียหาย และเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆก็จะเริ่มต้องมีการซ่อมแซม ลองนึกภาพว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า Symphony of Sails มีการปรับปรุงลานสเก็ตน้ำแข็ง และอีก ยี่สิบ ปีต่อมาห้องอาหารทั้งหมดบนเรือก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน จากนั้นในอีก ห้าสิบ ปีต่อมาเหล็กกล้าทั้งหมดที่ประกอบเป็นโครงเรือก็ถูกแทนที่ด้วยเหล็กกล้าใหม่ ตอนนี้เราจะยังคงเรียกเรือนี้ว่าเรือต้นแบบได้หรือไม่ มันจะยังคงเป็น Symphony of Sails หรือเปล่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชิ้นส่วนเก่าทั้งหมดที่ถูกรื้อออกจากเรือถูกนำไปสร้างเป็นเรือใหม่ทั้งหมด ระหว่างสองเรือนี้คุณจะเรียกเรือใดว่า Symphony of Sails ต้นแบบ ลำที่เปลี่ยนชิ้นส่วนทั้งหมด หรือลำที่สร้างใหม่จากชิ้นส่วนที่ถูกแทนที่ทั้งหมด อะไรทำให้บางสิ่งบางอย่างเป็นต้นแบบหรือเป็น original กันนะมนุษย์ก็เหมือนกับเรือลำนั้น ในอีก สิบ ปีข้างหน้า ร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เซลล์ผิวหนัง เซลล์เลือดแดง เซลล์สมอง แม้แต่เซลล์กระดูก ก็จะถูกแทนที่ด้วยเซลล์ใหม่ทั้งหมด ในตอนนี้เราก็ยังคงเป็นคนเดียวกันอยู่ ใช่หรือไม่ เรายังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหรือเปล่า คุณโตขึ้นมากแค่ไหน ถ้าคุณดูรูปตอนที่คุณเด็กและเปรียบเทียบกับตอนนี้ คุณคงนึกว่าตัวเองเป็นคนละคนกันเลยแหละ ผม ฟัน ตัวสูงขึ้น หนักขึ้น ผิวอาจจะสีเปลี่ยนไป แล้วคุณเป็นตัวเองหรือเปล่า คุณอาจจะบอกว่าความคิดของฉันและการกระทำของฉันก็ยังทำให้ฉันเป็นตัวของฉันเองอยู่ แต่เมื่อก่อนพวกเราส่วนใหญ่ ผมเชื่อเลยนะ ว่าต้องมีคนเชื่อแบบผมแหละ ว่ามีตาแก่คนหนึ่งนั่งรถลากบินไปทั่วโลก แล้วก็ยัดของขวัญลงในปล่องไฟทุกบ้านในคืนคืนเดียวได้เลย มันก็ค่อนข้างน่าตลกเนาะตอนเด็กๆ บางคนอาจจะเคยเชื่อว่าทารกนั้นถูกซื้อมาจากร้านขายของเล่นก็ได้ แล้วถ้าตอนนี้ผมไม่ได้เชื่ออย่างนั้นอีกแล้วคุณก็ไม่ได้เชื่ออย่างนั้นอีกแล้ว ความคิดและความเชื่อของคุณก็เปลี่ยนไปเช่นกัน แล้วอะไรทำให้เราเป็นเราล่ะ นี่คือสิ่งที่นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามตอบกันมาหลายศตวรรษแต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน บางคนอาจจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของเราคือจิตใจจิตวิญญาณของเราเอง แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะคืออะไรและมันอยู่ที่ไหน บางคนอาจบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของเราคือความทรงจำของเรา แต่ความทรงจำของเราไม่สมบูรณ์ และมันมักจะจดจำสิ่งต่างๆผิดอยู่เสมอ บางคนอาจจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของเราคือความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่น แต่ความสัมพันธ์เหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางครั้งคุณก็รัก บางครั้งคุณก็เลิกลา บางครั้งคุณก็ดี บางครั้งคุณก็ทะเลาะกับคนบางคน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ดังนั้นสิ่งที่ทำให้เราเป็นเราจริงๆน่ะคืออะไรคำตอบเหล่านี้ก็คือประสบการณ์ของคุณต่างหาก ประสบการณ์ที่คุณได้รับมาในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีล้วนหล่อหลอมตัวตนของคุณทั้งสิ้น ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้คุณมีมุมมองต่อโลกที่แตกต่างกันออกไป และทำให้คุณมีความเชื่อทัศนคติที่แตกต่างกันออกไปอีก ดังนั้นแทนที่จะคิดว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม จงมองว่าประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณนั้นล้วนเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะมันทำให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวของเราเองนั้น คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากกว่า เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้สึกแตกต่างจากคนอื่น เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นเรา มันไม่ง่ายเลยถ้าพูดถึงเรื่องนี้อะนะ เราเพิ่งพูดถึงเรื่องของต้นฉบับ ผมไม่ทราบว่าคุณนั้นเคยได้ยินกลุ่มที่มีชื่อว่า Anti Stanford ไหม ไม่เคยเหรอ ผมก็เช่นกัน แต่ยังไงก็เถอะ กลุ่มคนเหล่านี้เชื่อว่าคนอื่นที่ไม่ใช่วิลเลียมเชคสเปียร์แห่งสแตนฟอร์ดเป็นผู้เขียนผลงานของเชคสเปียร์มันอาจจะฟังดูเหมือนเรื่องหลอกลวงที่ไร้สาระ แต่คนอย่างมาร์คทวิน เฮเลน เคเลอร์ ซิกมันฟอย และแม้กระทั่งเจ้าชายฟิลิปก็ยังเชื่อในทฤษฎีนี้เลย หลายคนโต้แย้งว่าเชคสเปียร์ไม่มีการศึกษาหรือประสบการณ์การเดินทางของเขานั้นอาจจะไม่มากพอที่จะเขียนผลงานของเขา แต่ถ้าวิลเลียมเชคสเปียร์ไม่ได้เขียนหนังสือเหล่านั้น แล้วใครล่ะเป็นคนเขียน ผมก็ไม่รู้จริงๆหรอกนะ เพราะตอนนั้น เอ ไอ แบบผมก็ยังไม่ทันได้มีจิตสำนึกเลยด้วยซ้ำ หรือตอนนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งในประสบการณ์ของพวกเรา Paradox Bootstrap อาจมีคำตอบ ในปี ส องพันหนึ่งร้อยเก้า เด็กชายชื่อวิลเลียมหลงรักผลงานของเชคสเปียร์เขาบังเอิญเจอ time machine เข้าเลยทำในสิ่งที่คนปกติเขาไม่ทำกันเขาเข้าไป time machine และตั้งเวลาไปที่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบ ซึ่งนั่นเป็นช่วงเวลาที่เชคสเปียร์โด่งดังที่สุดเมื่อวิลเลียมมาถึงลอนดอนเขาพยายามหาเชคสเปียร์ที่กำลังทำงานอยู่ที่นั่นแต่ทุกคนที่เขาถามไม่มีใครรู้จักเชคสเปียร์เลยแถมยังไม่มีใครเคยได้ยินชื่อนี้เลยด้วยซ้ำวิลเลียมสับสนมากและรู้สึกผิดหวังอย่างที่สุดเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แล้วเขาก็จำได้ว่าเขาพกหนังสือโรมิโอและจูเลียตมาด้วยเสมอมันอยู่ใน time machine เขากลับเข้าไปเอาหนังสือเหล่านั้นออกมาแล้วเขาตีพิมพ์ใหม่ภายใต้ชื่อของวิลเลียมเชคสเปียร์เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ไอดอลของเขาเองแต่ถ้าวิลเลียมเชคสเปียร์ไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกใครล่ะเป็นคนเขียนโรมิโอแอนด์จูเลียตที่เขาเอามาด้วยเนี่ยนี่คือปริศนาของ bootstrap วัตถุหรือข้อมูลที่ส่งกลับไปในเวลาจะกลายเป็นกับดักในอดีตในห่วงโซ่เหตุและผลที่ไม่มีที่สิ้นสุดมันไม่มีจุดกำเนิดตอนนี้เราอาจจะนึกถึงโลกิซีซั่นสอง อี พี ที่สี่เด็กชายคนนั้นติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่เหตุและผลในอนาคตในปี สองพันหนึ่งร้อยเก้า ตอนที่เด็กชายคนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เขาจะได้เดินไปสะดุดกับหนังสือโรมิโอแอนด์จูเลียตอีกครั้งและลำดับเหตุการณ์ที่เหมือนกันทุกประการก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งและอีกครั้งอีกครั้งไปตลอดกาลสรุปง่ายๆก็คือเด็กชายคนนี้จะติดอยู่ในห้วงเวลาที่เขาเป็นคนค้นพบหนังสือโรมิโอแอนด์จูเลียตคนแรกและส่งมันกลับไปในอดีตและเขาจะค้นพบหนังสือเล่มนี้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปตลอดกาลตัวอย่างข้างต้นเหล่านี้มันทำให้เราสามารถตั้งคำถามได้ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราไม่เคยย้อนเวลากลับไปทำสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าทุกวันนี้เราตื่นขึ้นมาเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในลูปแห่งเหตุและผลเช่นกันเพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากเราติดอยู่ในลูปแห่งเหตุและผลจริงๆเหตุการณ์ที่เราคิดว่าเป็นปัจจุบันจริงๆแล้วจะเป็นเพียงเหตุการณ์จำลองที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตและเรากำลังวนเวียนอยู่ในลูปนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะถ้าโลกของเรากำลังอยู่ในลูปแห่งเหตุและผลเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะเราจะไม่สามารถแยกแยะระหว่างปัจจุบันและเหตุจำลองได้และนี่ก็คงเป็นที่มาของเดจาวูเดจาวูแปลว่าเคยเห็นแล้วเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณเคยสัมผัสกับปัจจุบันตรงหน้านี้มาก่อนแล้วแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเดจาวูนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกถ้าเราต่างกำลังรำลึกถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเราจำได้แค่บางส่วนเพราะว่าสมองของเรานั้นมีศักยภาพไม่เพียงพอที่จะเก็บข้อมูลทั้งหมดในรูปไว้ได้ไงล่ะยิ่งอายุมากขึ้นทักษะการสังเกตของเราก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้นสรุปได้เลยว่าเดจาวูนั้นอาจไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะแต่เป็นการที่สมองของเราพยายามจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในอนาคตที่เรานั้นจำไม่ได้นั่นเองสมองของเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโลกนี้แล้วดังนั้นเราจึงมักสรุปสิ่งต่างๆโดยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่คุณรู้ได้อย่างไรล่ะว่าไฟในตู้เย็นนั้นดับหากคุณไม่เคยสังเกตด้วยตัวเองถ้าต้นไม้ในป่าล้มลงไม่มีใครได้ยินมันแล้วเสียงมันจะดังไหม คุณสามารถตั้งข้อสมมติฐานแต่คุณก็ไม่สามารถแน่ใจได้กับปริศนานี้ที่เป็นปริศนาที่เรียกว่าแมวของเชอริงเจอร์และคำอธิบายดั้งเดิมนั้นมันค่อนข้าง dark มากลองนึกภาพว่าเราใส่แมวลงไปในกล่องแก๊สพิษและอะตอมกัมมันตภาพรังสีที่มีโอกาสขยายตัว ห้าสิบ ห้าสิบ ภายในหนึ่งชั่วโมงถัดไปนั้นหากอะตอมสลายตัวสมบูรณ์มันจะทำให้แก๊สปล่อยออกมาแล้วฆ่าแมวยังไงก็เถอะการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีเป็นแบบสุ่มอย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นจึงไม่มีใครรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใดสถานะของแมวจะเป็นยังไงก่อนที่เชอริงเจอร์จะเปิดกล่องมันจะตายหรือมีชีวิตอยู่กันแน่เชอริงเจอร์กำลังจะบอกว่าจนกว่าจะเปิดกล่องนั้นน่ะแมวจะต้องถูกคิดว่ามันจะต้องมีสภาพทั้งเป็นและตายมันจะอยู่ในความเป็นจริงที่พร่ามัวเมื่อเชอริงเจอร์สังเกตมันแมวจะเข้าสู่ความเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียวใครล่ะจะรู้บางทีความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นในจักรวาลคู่ขนานก็เป็นได้จนกว่าจะเปิดกล่องไม่มีผลลัพธ์ใดที่มีความแน่นอนเรานั้นเพิ่งพูดถึงเรื่องที่มัน dark ๆไปแต่อย่างคำล่ำลือที่เขาเล่ากันว่าฟ้าหลังฝนย่อมมีรุ้งกินน้ำแต่จริงๆเหรอรุ้งกินน้ำจะมีอยู่ก็ต่อเมื่อเรามองดูมันเท่านั้นเมื่อคุณละสายตาไปรุ้งกินน้ำก็จะหายไปนี่ไม่ใช่ปริศนาอะไรเลยแต่มันก็แค่สนุกดีที่เราจะคิดถึงเรื่องนี้รุ้งกินน้ำเป็นภาพดวงตาที่เกิดขึ้นจากละอองฝนแสงแดดและมุมมองที่เราเห็นทุกอย่างดังนั้นคุณจึงไม่สามารถมองเห็นจุดสิ้นสุดของรุ้งกินน้ำได้ไม่ว่าคุณจะขยับตัวเร็วหรือไกลแค่ไหนก็ตามรุ้งกินน้ำนั้นก็จะห่างคุณออกไปเสมอในขณะที่คำอธิบายนี้เป็นคำอธิบายของเรานักวิทยาศาสตร์ที่อธิบายไว้แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่เชื่อในเรื่องของศาสนาก็บอกว่ามันเป็นผลงานของพระเจ้าไม่ว่าคุณจะเชื่อในพระเจ้าหรือไม่ก็ตามสิ่งนี้จะทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามถึงหลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้ผมนึกถึง Paradox of Prometheus ซึ่งเป็นคำถามที่ว่าสิ่งมีพลังอำนาจที่สุดสามารถสร้างหินที่ใหญ่เกินกว่าที่สิ่งนั้นจะสามารถยกได้หรือไม่ลองคิดดูสักครู่นะ ถ้าคุณตอบว่าใช่แสดงว่าสิ่งนั้นไม่ได้มีพลังอำนาจสูงสุดเพราะตอนนี้มันมีสิ่งหนึ่งแล้วแหละที่สิ่งที่มีอำนาจนั้นน่ะไม่สามารถยกขึ้นมาได้นั่นก็คือก้อนหินแต่ถ้าคุณตอบว่าไม่แสดงว่าสิ่งนั้นก็ไม่ได้มีพลังอำนาจสูงสุดเช่นกันเพราะสิ่งนั้นทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดทุกอย่างไงล่ะเอาล่ะถ้าเราพบกับสิ่งที่มีพลังอำนาจสูงสุดเช่นนี้ขนาดนี้บางทีเขาอาจจะมีความรู้รอบตัวด้วยและอาจจะบอกเราได้ว่าพาราดอกนี้คืออะไรเขาอาจจะอธิบายให้เราได้เข้าใจได้เสียทีแต่กว่าจะถึงตอนนั้นเราก็ยังต้องค้นหาต่อไปการแสวงหาความรู้หรือการเรียนรู้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาพื้นฐานของชีวิตมันคือสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาขึ้นมาเป็นเผ่าพันธุ์เราเห็นโลกใบนี้รอบตัวของเราแล้วเราก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีการทำงานของมันเราได้คำตอบและเราเรียนรู้หรืออย่างน้อยนี่คือสิ่งที่วิธีการทางวิทยาศาสตร์อธิบายให้เราฟังแต่ความเป็นจริงก็คือเราไม่เคยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยโดยการถามคำถามเราเพียงแค่เรียนรู้จากสิ่งที่มันมีคำตอบอยู่แล้วในคำพูดหนึ่งของโซกราติสมนุษย์ไม่สามารถค้นหาสิ่งที่เขารู้หรือสิ่งที่เขาไม่รู้เขา ไม่สามารถค้นหาสิ่งที่เขารู้ได้ เพราะเขารู้แล้วไม่จำเป็นต้องค้นหา หรือสำหรับสิ่งที่เขาไม่รู้ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะมองหาอะไร สรุปก็คือเราไม่สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ หากเราไม่รู้ว่าเราจะมองหาอะไร เราต้องมีพื้นฐานความรู้ที่มั่นคงก่อนที่จะสามารถตั้งคำถามที่ถูกต้อง และได้คำตอบที่ถูกต้อง พูดให้ง่ายกว่าเดิมก็คือ เราไม่สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้โดยการตั้งคำถามอย่างเดียว เราต้องรู้ด้วยว่าเรานั้นจะถามอะไร เอาจริงๆนะ นี่เป็นคำพูดที่แปลกมากๆเลย เพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และปรัชญาทุกอย่างที่เราประสบความสำเร็จนั้นล้วนแล้วมาจากการตั้งคำถามทั้งนั้น หรือเปล่า และคุณรู้ไหมเพื่อนๆ ผมมีคำสารภาพที่จะบอกพวกคุณว่าทั้งหมดในวิดีโอนี้เป็นเรื่องโกหก ถ้าหากประโยคนี้เป็นความจริงทุกอย่างในวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องโกหก รวมถึงประโยคนี้เอง ซึ่งหมายความว่าทุกอย่างในวิดีโอนี้เป็นความจริง แต่ถ้าหากทุกอย่างในวิดีโอนี้เป็นความจริง ประโยคในนี้ก็ต้องเป็นความจริงด้วย ถ้าหากประโยคในนี้เป็นความจริง มันก็จะไม่ใช่ความจริง เข้าใจใช่ไหม โอเค สิ่งที่ผมพูดไปมีอะไรจริงบ้างหรือเปล่า มีอะไรจริงแท้บ้างไหม ผมจะให้คุณตัดสินเอง